สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะคะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ บางทีอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราเลยแต่เพราะเสียงเกมมันดัง วันนี้เราจะมาเล่น map Fish กันนะฮะ ว่างหน่อย ให้ทุกคนดูเวลาเอานะฮะ มันจะช้าๆหน่อยนะฮะเน็ตไม่ดี ตอนนี้เราก็ต้องรอมันโหลดนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาในกับเพื่อนคนหนึ่งแต่ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเพื่อนที่รู้จักในเกม ไม่ได้คุยด้วยหรอกแค่แบบแอดเขาเฉย แล้วก็อยู่จุดเริ่มต้นนะฮะ เราจะไปเกาะอื่นกัน เอิมโอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราออกก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาดูอีกกันอีกรอบนึง อันนี้เริ่มถ่ายยังเอ่ย โอเค อันนี้เริ่มถ่ายใช่ปะ ก็หลังจากตอนนั้นนะฮะ อุ้ย เลสตอมโอ้โหเราตกได้ไวจังเลย แล้วให้เพื่อนนี้ดันโอ้โห เพื่อน เองนี่ โอ้ my god เองนี่เพิ่งมันไปสแตนแล้วก็เสกเรือไปด้วยนะอุ้ย เลเวลยี่สิบอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ เกาะเกาะหนึ่งนะฮะ ไปเกาะ เกาะไหนไม่รู้เลยฮะ
นี่คือเกมที่เราต้องกิน
โอเคนะฮะไป Sandstone กันดีกว่าตกปลาเข้ จะตกพี่เข้แต่มันตกไม่เป็นมันตกไม่เป็น ไม่มีเหยื่อที่มันเป็นพวกปลาเลย โอเค ไม่มีปลาเลยไม่มีพวกปลามีแต่แม่เหล็ก แล้วก็มันมีปลากินแม่เหล็กด้วยเอาเพิ่งเห็นนะเนี่ย อันนี้ใช่ปะ ฉันก็ดูเกาะไม่เก่งนะเนี่ย นี่นี่แหละเกาะที่ฉันตามหา นี่ Sandstone อยากตกพี่เคแต่หาเกาะไม่เจอว่าชื่อเกาะชื่ออะไร ลดความหิวหน่อย เรือจะบักแล้ว โอเคนะคะนี่แหละคือเกาะที่เราต้องกะ กะ การนะคะ ให้เรืออยู่บริเวณนี้มันจะได้ไม่บัก เรือนี่ก็บักกว่าจริงๆนะฮะ
เอ้ยสองร้อยห้าสิบช่วย
อันนี้ปลาในเรือเออ ตัวจะขายปลาท่าน ดูในกระเป๋าก่อนไม่มีปลาอ๋อ นี่เอ็นไอสองอันนี้ ทำไมมันห่างกัน อืม โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมา กัน
แม่ช่วยกดคลิกเถอะ
วางกันอย่างนี้เลย แล้วทีนี้เราก็จะมาตกปลากันนะฮะ นี่นะฮะวิธีตกปลาแบบพิสดาร เราต้องขึ้นมาตกตรงด้านบนนะฮะ อันนี้ไม่รู้ชื่อเบ็ดชื่ออะไร ซื้อซื้อมา ยิ่งแพงยิ่งดีฮะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวอีเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะไปตกแมกมากันนะ ตกในแมกมา มันตกเร็วมากเลย ดีนะที่เลือกเบ็ดนี้ เบ็ดนี้มันเหมือนเป็นเบ็ดตกไว
ที่สองแรกของคุณ
ตัวอย่างนั้นคือว่าหูจักวะ แต่คือบ่หูจัก ปลาอะไรไม่รู้แดงๆ ไม่มีขึ้นบอกด้วย ในแบบนี้ระดับสีชมพูชมพูหน่อย ที่เราเคยได้ก็จะมีแค่อ่า อันนี้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราเริ่มมาจะสั่งให้ มันก็ไม่ใช่พวกนี้นะฮะ อันนี้ อันนี้เราเคยเจอไม่รู้เจอได้ไงฮะ ตกอยู่ดีๆ แล้วก็นี่นะ อันนี้คือระดับของยาสุดที่เราเคยที่เราตกได้นะฮะ สีแดงเนี่ย ตกอันเดียว แล้วก็สีเหลืองก็จะมีพวก
คน
ปลาเลือดมงกุฎเบ
จะได้ไหมเนี่ย
ฉลามขาวแล้วก็หมึกดัมโบ้ ระดับม่วงก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มีฟุ้งฟิ้งมีปักเป้า สำหรับเบ็ดที่เราเอาไว้ใช้ตกแมกมานะ ก็ต้องใช้ปักเป้าในการลาก อ่า บอกความ บอกความรู้ได้ แต่บางคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ ตกต่อฮะ ตอนนี้ร้อนเงิน เดี๋ยวก็ไปซื้อเบ็ด อืม เราว่าสาระ ไม่ใช่ นี่มันกิ่งไม้อันโคตรเล็ก
หนึ่งในสองร้อยห้าสิบ
ศูนย์จุดหก โอ้โหยัง
หนึ่งในสองร้อยห้าสิบ
ปลานิโมยังเบากว่าเลย
วับไปอีก
อยากตกเล็กเรียว แต่กระจกกระจกมันจะตกได้ไงเนี่ย
เธอไปอยู่ในตอนนี้
อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ อ๋อ ปลาทูนอาปุยค่ะ เอิม อันนี้ไม่ทราบอันนี้เบ็ดบ้านใด มันคือปลาอะไรรู้ทำไม ทำไมข้าไม่เคยเห็นปลานี้เลยแล้วก็เบ็ดแบบนี้เลย เป็นเบ็ดที่มหัศจรรย์อย่างมากเลย ไปเกาะอื่นกันไหมฮะเดี๋ยวเราขอมาตรง มาลองกดตรงนี้ดูนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ขอประทานอภัยนะฮะ เพราะว่าน้องนะมันเสียงดังมากน่ารำคาญมากเลยค่ะ
แล้วก็ยึดพัดสวย
น้องชอบเสียงดัง นี่คือเพชรที่มันคือบ่ลงแท้ มันอาจจะบั๊กนะนะคะ
วินาที
บอกให้น้องเงียบไม่ได้ เดี๋ยวบาปค่ะ เราได้ปลา ตัวแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ แล้วเราตกอะไรเนี่ยทุกคน และนี่ฮะ ดูกันว่าได้ปลา เราได้ปลาหายากหายากเลย เราจะมีบุญคุณกับเขาไหมนะ เราจะมีบุญคุณกับเขาไหมเนี่ยได้ปลาโคตรหล่อ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเกาะซันสโตนนะ อ่ะเราซันสโตนอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่หินหินอ๋อนี่ หินแดด อืม ปลาหวานปลาแก้วปลาจิ้งจอก เบ็ดหางยาวแดงทาง ปลาพวกนี้ มาหิมาหิปลาอะไรไม่รู้นะฮะ แต่ที่รู้ๆคืออยาก อยากได้ไอ้พวกนี้เราจะมีบุญคุณกับเขาไหมนะ โอเคนะคะเดี๋ยวลองใช้เหยื่อ เหยื่อเป็นแม่เหล็กไม่รู้ได้อะไร มาดูกันว่ามันจะมีปลากินแม่เหล็กไหม มันต้องมีปลาสักตัวกินแม่เหล็กแล้ว เพราะว่าปกติอ่ะ มันจะได้กล่องใช่ปะ โอกาสได้ของที่อยากรู้อย่างนึงคือปลามันกินของเข้าไปแล้วมันถึงมีแม่เหล็กนะคน อ้า ปลากินแม่เหล็ก ผีกินแม่เหล็ก
แวบแวบ
เอ๊ะแต่ไม่ได้อยู่ในแคตตาล็อกนี้นะ ไอปลาเมื่อกี้อ่ะ ปลาแก้ว อ๋อปลาแก้วนี่เอง
Нет,
เดี๋ยว เอาอันที่มันเหลืออันเดียวให้หมดเลย เดี๋ยวไว้ทำไมไม่รู้นะฮะ แป๊บนึงนะทำไมเครื่องมันกระตุกอะ ไปเลย เราใช้ตกมั่วนะฮะ วิธีดูเกมนี้แบบสำหรับคนที่อยากเล่นนะ ดูเครื่องหมายเอาก็ได้ฮะว่าเราจะได้ปลาอะไรเมื่อกี้ได้สีแดงฮะตัวธรรมดา
โอ้ โคตรง่ายเลยว่ะ
มันจะมีสีออกก็ให้ ให้มันก็จะเป็นพวกสีชมพูกับสี
โคตรง่ายแต่ก็
กับสีเหลืองนะฮะ โอเค
กดด้วยกดด้วย
กดไม่โดนอ่ะ ใช้ได้ กดไม่โดน
จืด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 
โอเคโดนแล้วฮะ ได้ปลาธรรมดาแน่นอนฮะ อือหือ ยังไม่ได้กดเขย่าเลยมาเป็นไวขนาดนี้ เดี๋ยวตกไปอันนี้มันก็ไวเกินปะ เห็นเหยื่อแล้วอยากกินเลย ไอปลาไอปลาแก้วนี่อีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเราเห็นอะไรฟ้าๆวิ่งผ่านไปนะ
อะไรกันจะชนะโคตรง่าย
หรือว่าเราจะไปกดกลางทะเลดีฮะ เอาแมลงมาตกปลาซึ่งปลามันกินแมลงด้วยเหรอฮะ
ง่าย
ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
แปดร้อยเจ็ดสิบ
หรือว่ากิ่งไม้กินฮะ
อะไรจะเยอะแค่ไหน
ปลาหวานอีกแล้วฮะ
สีเหลืองสีเหลือง
เปลืองไปเปล่าๆเดี๋ยวเราจะไปตกกลางมหาสมุทรกัน ขอปลาด้วย มีเสียงดังรบกวนนิดหน่อยนะฮะ ขอโทษทีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกัน อืมฮึ อือฮึ แล้วก็หอย มีใครมองออกว่ามันคือหอย
อืมบ่ได้จักเทื่อเนาะ
เรามองยังไง เรามองยังไงก็ไม่ใช่หอยอ่ะ โอเคนะ ขึ้นเรือไปตกกลางมหาสมุทรกัน
เอาผ้าปิดไปด้วยที่เรามันที่จะได้เออ
ปลาแก้ว
บีบหูดังไว้สร้างไว้ถึงถือผ้า
อันนี้ปลาหวาน อันนั้นเบรกหางยาว โอเคนะเดี๋ยวเราไปทะเลกัน หาปลาที่เราได้มาก่อนนะคือตัวนี้ นี่อันนั้น โอ้ปลา อยากได้ปลาหมึก
ก็จะเอา
ปลาดำเป็ดก็มาฮะปลา ไม่ไปนะเดี๋ยวขึ้นเรือก่อน โอ้แล้วค่อยเลี้ยงปลาที่นี่ไม่เอาฮะเราจะเอาปลาทำเป็ด แต่เราเข้ามาจอดในการส่งของปลาเฮนี่
คิวบ่อยมากเลยอะแม่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ปลาทำเป็ด
อัด
เอ้ยตรงนู้นมีอะไรอีกอะ
อัดคิวบ่อยจน
เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน
จนจะเต็ม แล้วเนี่ย
ปลาแดดฮะ เรามีปลาแดดด้วยฮะทุกคน ปลาแดด อยากรู้จังว่าปลาแดดเป็นยังไง แต่แรกคือเรือตัวจะยุบแล้ว เรือตัวจะจมแล้ว
แม่วันนี้แล้วกัน
เราต้องนั่งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเรือจม
แม่จ๋า
ไป นั่งอยู่หัวเรือนี่แหละ อยากได้ปลาแดดอะ ปลาแดดหน้าตาเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นเลย ปลาแดดมันจะเป็นปลา ประมาณนี้ แต่ตรงนี้จะเป็นระดับทองนะฮะตกยากมาก เมื่อกี้ปลาทำเป็ดอยากได้อะอยากกดแล้วมัน กดให้มันมีเสียง อ๋อ สาหร่ายเผือก
เอาวันเดียวกันถูกเลย
สาหร่ายเผือกเลยฮะ
แฮมเบอร์เกอร์
อือหือ
แม่จ๋าดูดิแฮมเบอร์เกอร์
เอาอีกแล้วมันค้างอีกแล้ว
ให้เดินชนมัน
ช่วยด้วยเกมค้าง เกมมันค้างอะ ถ้างั้น ขอปิดปิดคลิปเพียงแค่นี้นะ เพราะเกมมันค้างแล้ว บุยบุยนะ บ๊ายบายทุกคน
แม่
หลับฝันดีนะฮะคนที่ดูตอนกลางคืน
ไอ้วงล้อนี่
คนที่เพิ่งตื่นมาดูนะฮะ ก็ อรุณสวัสดิ์ฮะ บุยบุยฮะ